ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศแล้วนะถ้าเพลงแนวใดของน้องยูริแตกล้านนะใกล้เข้ามาเต็มทีแม่เอ้ยนะจะปล่อย เอ็ม วี เต็มฉบับเนาะแล้วก็น้องลีโอถ่ายลำเดินนั่งเดินอยู่หน้าผาปาดปาดปาดเตรียมปังรอเข้าแถวนะฮะสามสิบนี้ก็เป็นของใครมั่งอะลีโอซีแกมสแตมเตรียมลัวลัวเฮ้ยค่ายโตเกียวของเรานะฮะเออพุ่งทะยานเนาะเจริญรุ่งเรืองเนาะรวยรวยกันทุกคนลูกๆพ่อไก่รวยตามพ่อไก่เด้อจงเชื่อในสายตาที่เรานั่งเบิ่งกันอยู่เสียกันบ่เสียกันบ่ว่าพ่อไก่สิพาลูกเต้าเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าอืมให้เฮาได้ชื่นชมผลงานอีกมากมายผู้ชายคนนี้นะบอกเลยคำพูดการกระทำสิ่งที่เห็นผ่านมา แปดเก้า ปีสำหรับยายจ๋านะคะใครติดตามผู้ใหญ่บ้านมากันกี่ปีแล้ววงเล็บบอกแดรู้สึกเป็นยังไงมั่นใจยังไงการกระทำแบบไหนนะคะอะไรการันตีตัวเขาเสริมเติมให้ยายจ๋าได้เด้อพี่น้องโอ้ยยิ่งสมยิ่งอยู่น้ำเพลินยิ่งปลื้มเด้อเด็กน้อยเนี่ยอืมนะโอ้ยเป็นลูกยายจ๋าได้นะคะอืมความนับถือสติสัมปชัญญะนะคะการกระทำและคำพูดของเขาจริงจริงชัดจัดตรงคนตรงตรงบางคนรับบ่ได้เพราะมันเป็นความจริงจริงที่เขาเจอที่เขาเอามาเว้าเอามาตอบตอบตอบกลับบ่ได้แขวะบ่ได้แสะเด้อตอบกลับอืมแม่นบ่เออตอบเด้อ <laughs>